สวัสดีค่ะพี่ก้อยอีซูซุลพบุรีนะคะวันนี้พี่ก้อยก็จะส่งมอบรถ1คันนะคะลูกค้ามาจากสิงห์บุรีเดี๋ยวเราไปดูกันหน้ารถได้เลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้อยอีซูซุลพบุรีนะคะวันนี้ก็มาส่งมอบนะคะ4ประตูนะคะเกรด Z นะคะสีเทาตัวนี้ตัวใหม่นะคะวันนี้เลิกดีนะคะลูกค้าก็มารับรถมาจากสิงห์บุรีนี่เองนะคะโปรโมชั่นโดนใจส่วนใหญ่ลูกค้าโอนจองทักหาพี่ก้อยตลอดเลยวันนี้ฉลองโบใหม่นะคะโบทองเดี๋ยวเรารอรับลูกค้ากันค่ะ วันนี้นะคะพี่ก้อยก็ส่งมอบรถแล้วนะคะตอนนี้กำลังถ่ายรูปร่วมกับครอบครัวอยู่นะคะซื้อรถอีซูซุลพบุรีโปรโมชั่นดีๆทักหาพี่ก้อยอีซูซุลพบุรีได้เลยค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะพี่ก้อยก็อธิบายส่งมอบรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ลูกค้าขึ้นรถนะคะกำลังเตรียมเดินทางกลับบ้านที่สิงห์บุรีนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะคะ เอาเรื่องเอาชัยได้เลยค่ะบีบแตรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา เตรียมส่งลูกค้ากันนะคะ ค่ะลูกค้าออกรถแล้วนะคะ เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยรวยทรัพย์นะคะ ยินดีค่ะ ประตูปิดไม่สนิทนะคะ ประตูประตูประตู ประตูประตู ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าพี่ก้อยก็รับรถกลับบ้านไปที่เรียบร้อย นะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ได้ยินดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ นะคะลูกค้ามาจากสิงห์บุรีนะคะแล้วก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าเดี๋ยวกลับมาซื้ออีก1คันเลยนะคะวันนี้พี่ก้อยก็จบกระบวนการขายเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการอีซูซุลพบุรีหน้าขนส่งระโบนะคะโปรโมชั่นโดนใจนะคะทักหาพี่ก้อยอีซูซุลพบุรีได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ